เมื่องานเลี้ยงจบลงพระเอกถามถึงเจียเฉิงอีกแต่พอนางเอกเล่าให้ฟังพระเอกก็หึงและจะจูบเธอปิดปากทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาพวกเจ้าราศีที่แอบดูอยู่จึงตะโกนให้ทุกคนหลบฝนแต่พระเอกก็ไม่สนใจและใช้พลังวิเศษเสกให้ทุกคนแข็งเป็นหินพระเอกจูบเธอยังดูดดื่มท่านอ๋องที่เข้ามาเห็นจึงเจ็บปวดจนมีน้ำตา และคืนนั้นพระเอกยังจ้องหน้านางเอกจนเธอถามว่าเขาไม่อยากทำอย่างอื่นบ้างหรอซึ่งพระเอกสุดทึ่มก็รีบส่ายหัวปฏิเสธแต่นางเอกจับได้ว่าเขาซ่อนหนังสือร่วมรักไว้ที่หัวเตียงพระเอกรีบเข้าไปแย่งจนใบหน้าใกล้ชิดกันนางเอกพยายามอ่อยเขาจนพระเอกเลือดกำเดาไหลและสลบไป ด้านแม่ทัพและท่านอูทั้งคู่หวานกันหนักมากจนน้องธนูอิจฉาและอยากมีความรักบ้างเขาจึงมาหาใต้เท้าพัดให้พาไปเปิดหูเปิดตา ด้านนางเอกในตอนนี้เธอสนิทกับใต้เท้าเหมยราวกับเป็นพี่สาวน้องสาวเธอจึงให้เขาแกล้งปลอมตัวเป็นคนร้ายเพื่อให้พระเอกมาช่วยแต่พระเอกยังไม่ทันมองหน้าก็กระทืบใต้เท้าจนเละใต้เท้าเหมยจึงต้องหนีไปทางโต๊ะ คืนนั้นใต้เท้าพัดพาน้องธนูมาที่หอนางโลมซึ่งใต้เท้าเป็นเจ้าของหอนี้และน้องธนูยังขอพบดาวเด่นของที่นี่แต่ดาวเด่นก็คือใต้เท้าพัดน้องธนูเซ็งมากที่โดนใต้เท้าพัดแกล้ง ด้านองค์ชายเขาจ้องมองท้องฟ้าและคิดถึงหญิงสาวโดยที่ไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหน ตัดภาพมาที่นางเอกเธอยังอ่อยพระเอกอย่างต่อเนื่องโดยเธอชวนเขามาเล่นไพ่ใครชนะจะได้วาดรูปบนร่างกายของผู้แพ้โดยวาดตรงส่วนไหนก็ได้แต่พระเอกสุดทึ่มกลับวาดบนหน้าเธอ ด้านหมอหลวงเธอบังเอิญเจอแมลงพิษและคิดแผนร้ายได้เธอจึงแอบเก็บแมลงไป เมื่อเดินสวนกับสาวใช้ที่กำลังยกอาหารไปให้นางเอกเธอจึงแอบวางยาพิษในอาหารแต่คนที่กินกลับกลายเป็นพระเอกเพราะนางเอกอารมณ์เสียที่โดนวาดหน้าเธอจึงกลับออกไปก่อนขณะนั้นท่านอ๋องมารายงานว่ามีคนคลุมคลั่งกลุ่มใหม่อาละวาดที่กลางเมืองโดยพวกมันมีพลังมากกว่าเดิมพระเอกจึงสั่งให้ไปตามสืบ วันต่อมาพระเอกเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งซึ่งท่านอ๋องก็พยายามเรียกสติพระเอกไม่อยากทำร้ายใครจึงให้จับเขามัดไว้เมื่อนางเอกรู้เรื่องจึงใช้พลังช่วยรักษาแต่พิษเข้าลึกถึงเส้นเลือดเธอจึงแค่ยับยั้งไว้และให้ไปที่หมู่บ้านเพื่อรับเผ่าคนแบกงูมาช่วยรักษา เมื่อไทเฮารู้เรื่องจึงส่งหมอหลวงมารักษาแต่หมอหลวงให้นางเอกและองค์ชายออกไปเธอจะรักษาตามลำพังนางเอกไม่ยอมไปแต่หมอหลวงวางท่าจนองค์ชายโมโหและจะสั่งประหารเธอนางเอกไม่อยากผิดใจกับไทเฮาจึงบอกให้องค์ชายออกไป เมื่อออกจากห้องก็ได้เจอพวกท่านอ๋องโดยในตอนนี้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเพราะคนในวังเริ่มถูกพิษขึ้นเรื่อยๆท่านอ๋องจึงสั่งให้ค้นหาสาเหตุ ด้วยความร่วมมือของทุกคนทำให้เหตุการณ์สงบลงชั่วคราวและได้พบข้อสังเกตคือคนที่ไม่เคยออกจากบ้านก็ได้รับพิษไปด้วยนางเอกจึงสงสัยว่าอาจมีการวางยาในน้ำกินน้ำใช้เธอจึงอาสาทดสอบเองเพราะพลังของเธอสามารถต้านพิษได้แต่ท่านอ๋องก็ไม่ยอมและให้เหตุผลว่าถ้าเธอต้านพิษได้ก็จะไม่รู้ถึงสาเหตุเขาจึงอาสาทดสอบเอง คืนนั้นท่านอ๋องเตรียมทดสอบน้ำแต่คุณหนูเข้ามาและได้รู้ว่าที่เขายอมทดสอบน้ำเพราะไม่อยากให้นางเอกติดเชื้อถึงเธอจะชอบพระเอกแต่เขาก็ยังรักเธออยู่ดีคุณหนูเสียใจมากแต่ก็เข้าใจท่านอ๋องเธอจึงโกหกว่า นางเอกพบวิธีรักษาใหม่ให้เขารีบไปหาเธอ เมื่อท่านอ๋องไปแล้วคุณหนูจึงทดสอบน้ำแทนท่านอ๋องมาหานางเอกและได้รู้ว่าคุณหนูโกหกเขาจึงรีบวิ่งกลับไปหาเธอแต่เมื่อไปถึงคุณหนูก็ลงแช่น้ำแล้วนางเอกพยายามห้ามเธอแต่คุณหนูบอกว่าเธออยากทำเพื่อความรักนางเอกเข้าใจเพื่อนจึงออกไปรอข้างนอกเมื่ออยู่ตามลำพังคุณหนูร้องไห้และบอกว่าเพียงได้สบตาเขาหัวใจเธอก็หวั่นไหว เพียงแค่เขาเหลียวมองเธอก็เบิกบานใจ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นตลอดชีวิตเธอในวันนี้ทุกอย่างควรจบลงเธอเหนื่อยมามากแล้ว เมื่อสารภาพจบคุณหนูก็สลบไปท่านอ๋องได้ยินเสียงเงียบจึงรีบเข้ามาหาเธอ ด้านนางเอกเธอนึกถึงพระเอกจึงรีบไปหาเขาซึ่งในตอนนี้หมอหลวงแก้มัดพระเอกเพื่อจะถวายตัวแต่พระเอกพิษกำเริบและจับเธอฟาดลงพื้นหมอหลวงร้องเสียงดังองค์ชายและนางเอกจึงรีบเข้ามาดู องค์ชายช่วยหยุดพระเอกส่วนนางเอกต่อว่าหมอหลวงหมอหลวงไม่สำนึกและยังท้าทายนางเอกนางเอกโมโหมากจึงตบหน้าเธออย่างแรงส่วนองค์ชายให้ลากตัวไปประหารแต่หมอหลวงก็ไม่กลัวและอ้างถึงไทเฮาพวกทหารจึงไม่กล้าลงมือ ด้านเด็กหญิงเธอช่วยรักษาคุณหนูและมารายงานนางเอกว่าสาเหตุของพิษคือน้ำที่ใช้อาบและวิธีรักษาคือให้ใช้สมุนไพรเช่นเสาวรสผักแว่นและผลส้มแป้นมาผสมเป็นยาจะช่วยขับพิษได้ซึ่งเป็นสูตรของท่านปู่ที่เคยรักษาคนในหมู่บ้านแต่อาการของพระเอกไม่สามารถกินยาได้เพราะพิษซึมลึกเข้าสู่กระแสเลือดต้องรอเผ่าคนแบกงูจึงจะสามารถช่วยได้ เด็กหญิงปรุงยาให้คุณหนูโดยมีท่านอ๋องมาดูแลแต่ขณะนั้นทหารมารายงานว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นให้ท่านอ๋องรีบไปดูเมื่อไปถึงก็พบว่าพระเอกไม่ได้สติและกัดที่ไหล่นางเอกนางเอกไม่ยอมปกป้องจึงโดนกัดจนเลือดออกท่านอ๋องรีบสับท้ายทอยเพื่อให้พระเอกสลบไป และแล้วทุกคนก็ได้รู้ว่าเลือดของนางเอกสามารถกำจัดพิษได้แต่ต้องมีปริมาณมากพอไม่เช่นนั้นพิษจะโต้กลับนางเอกจึงรีบเรียกท่านอูซึ่งเป็นเจ้าราศีกันที่มีพลังวิเศษคือเคลื่อนย้ายมวลสารให้ย้ายเลือดของเธอไปยังร่างของพระเอกแต่วิธีนี้อันตรายมากทุกคนจึงรีบห้ามเธอซึ่งนางเอกก็ไม่ฟังและให้ทุกคนออกไป นางเอกให้ท่านอู่ลงมือ และในที่สุดการรักษาก็ผ่านไป พระเอกขับพิษได้ ส่วนนางเอกร่างกายอ่อนแอ แต่ในคืนนั้นพวกเผ่าคนแบกงูมาถึง พวกเขาจึงช่วยรักษาเธอ วันต่อมานางเอกยังไม่ฟื้นขึ้น แต่พระเอกต้องเข้าประชุมเจ้าราศี คุณหนูจึงขอดูแลนางเอกทั้งที่เธอยังไม่หายดี ท่านอ๋องได้แต่แอบมองโดยที่ไม่ยอมพูดอะไร ด้านนางเอกเธอแกล้งสลบเพราะอยากให้พระเอกคอยเอาใจ สองสาวได้คุยกัน นางเอกจึงได้รู้ว่า คุณหนูอยากทำใจเรื่องท่านอ๋อง จึงจะออกเดินทางไปท่องโลกภายนอก แต่ก่อนไปเธอจะช่วยให้นางเอกสมหวัง ด้านเจ้าราศีพวกเขาได้สืบพบว่าการระบาดของพิษเป็นแผนของแคว้นนายพราน แต่พิษถูกควบคุมได้เพราะยาแก้พิษของเด็กหญิง และทุกคนต่างยกความดีความชอบให้นางเอกที่ช่วยรักษาพระเอก ขณะนั้นคุณหนูก็เริ่มแผนการ เธอมาเรียกพระเอกด้วยความตกใจ พระเอกเป็นห่วงนางเอกจึงรีบวิ่งไปดู แต่เจ้าราศีคนอื่นต่างก็ตามไปด้วย เมื่อไปถึงก็เห็นนางเอกสลบอยู่ พวกเจ้าราศีเสนอวิธีปลุกต่างๆ โดยใต้เท้าเหมยเสนอให้ตบนางเอก แม่ทัพเสนอให้พ่นน้ำใส่หน้า ส่วนองค์ชายให้ใช้ขนนกเขี่ยฝ่าเท้า ซึ่งคุณหนูก็ช่วยห้าม แต่ก็ไม่มีใครฟัง เธอจึงรีบบอกว่าให้สารภาพความในใจเพื่อนางเอกจะฟื้นขึ้น และให้ทุกคนออกไปรอข้างนอก พระเอกไม่กล้าพูด เขาจึงจูบเธอเพื่อให้เธอฟื้น เหมือนในนิทานที่เธอเคยเล่าให้ฟัง นางเอกลืมตาขึ้น แต่พระเอกสุดทึ่มกลับเรียกให้ทุกคนเข้ามา แผนสารภาพรักจึงล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อพระเอกหายดีแล้ว เขาจึงสั่งเปิดศึกให้โจมตีแคว้นนายพราน เมื่อพวกมันรู้ข่าวจึงส่งองค์หญิงไปแต่งงาน เหมือนในอดีตที่เคยส่งไทเฮาไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ซึ่งความจริงแล้วองค์หญิงของแคว้นนายพรานก็คือหญิงสาวที่องค์ชายตกหลุมรัก เมื่อได้เห็นหน้าเธอ องค์ชายจึงรีบเสนอตัวเพื่อแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ คืนนั้นคุณหนูนัดพบท่านอ๋อง เธอบอกว่าเพื่อเขาแล้วเธอจึงเลือกอยู่ที่นี่ แต่วันนี้เธอขอเลือกเพื่อตัวเอง เธอจะออกเดินทางเพื่อเรียนรู้โลกกว้าง คุณหนูรวบรวมความกล้าโผกอดท่านอ๋องด้วยความรัก แล้วหลังจากนั้นเธอก็หายตัวไป ด้านนางเอก เธอมาหาพระเอกและเนียนนอนที่ห้อง เธอเล่าให้ฟังว่า เธอไปแย่งเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นของสุดหวงของใต้เท้าเหมยได้ นางเอกกระโดดอย่างสะใจจนทำเตียงพระเอกหักและร้องออกมาด้วยความเจ็บ แต่ท่านอู่และแม่ทัพที่บังเอิญมาได้ยิน กลับคิดว่าทั้งคู่กำลังอุ่นเตียงกัน ท่านอู่จึงชวนแม่ทัพไปทำตาม แม่ทัพตีเขาด้วยความเขินแต่ก็ยอมไปที่เตียง และแล้วทั้งคู่ก็ลึกซึ้งกัน โดยมีแม่ทัพเป็นผู้คุมเกม ด้านท่านอ๋องเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางท่องโลก ใต้เท้าพัดจึงอวยพรให้เขาโชคดี ด้านองค์ชายเขานัดพบองค์หญิงและถามว่าเหตุผลที่เธอยอมแต่งงานเพื่อจุดประสงค์ใด ถ้าเธอต้องการฆ่าเขา เขายอมมอบชีวิตให้ แต่ถ้าเธอจะทำร้ายพระเอกหรือนางเอกเขาไม่มีวันยอม แต่องค์หญิงยืนยันว่าเธอแต่งงานเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ซึ่งองค์ชายก็เชื่อคำพูดเธอ ด้านนางเอกเธออยากแต่งงานกับพระเอกจึงแกล้งหลอกไทเฮาว่าวิญญาณเสด็จปู่ซึ่งก็คือสามีของไทเฮาได้เข้าสิงพระเอกและบอกว่าอยากเร่งงานแต่งให้เร็วขึ้น ซึ่งพระเอกก็ยอมเล่นไปตามน้ำ เมื่อแผนการสำเร็จนางเอกจึงให้รางวัลโดยการจูบแก้มเขา ด้านหมอหลวงเมื่อเธอรู้เรื่องจึงมายุยงไทเฮา แต่ครั้งนี้ไทเฮากลับไม่สนใจ หมอหลวงโกรธมากจึงอ้างถึงแผนการใหญ่ของแคว้นนายพราน ซึ่งความจริงแล้วหมอหลวงตัวร้ายก็คือคนของแคว้นนายพราน ด้านพระเอกเขาแอบปลูกดอกไม้เพื่อมอบให้นางเอกในวันอภิเษก แต่นางเอกดันเดินผ่านและเด็ดดอกไม้ก่อน พระเอกโกรธมากจึงเดินหนีไป นางเอกรีบตามง้อแต่พระเอกก็ไม่ยอม นางเอกจึงงอนกลับและเดินหนีออกมา สุดท้ายพระเอกก็ต้องมาง้อเธอ ทั้งคู่คืนดีและกอดกันด้วยความรัก หมอหลวงแค้นใจมากจึงปามีดอาบยาพิษ แต่พระเอกรับไว้ทันและปามีดคืน ทำให้มีดปักที่หน้าอกของหมอหลวง พระเอกเห็นรอยบนหน้าอกจึงจะเปิดเสื้อดู แต่นางเอกตีมือและให้เขาหันหน้าไป เมื่อนางเอกเห็นรอยจึงได้รู้ว่าหมอหลวงเป็นคนของแคว้นนายพราน ที่ร้านขายกุ้ง นางเอกนัดพวกเจ้าราศีมาเพราะเธอคิดเมนูใหม่ได้ นั่นก็คือเกี๊ยวยัดไส้ นางเอกทำเกี๊ยวและนำมาให้ไทเฮา แต่ไทเฮาแพ้เนื้อปลานางจึงสลบไป ด้านองค์ชายเขาก็นำเกี๊ยวมาให้องค์หญิง แต่เขาย่องมาด้านหลังจึงถูกทำร้ายจนเลือดออก ซึ่งองค์ชายก็ไม่โกรธ เพราะเขารักองค์หญิงจนหมดใจ วันต่อมาเหล่าเจ้าราศีเข้าประชุม ทุกคนจึงได้รู้ว่าแม่ทัพตั้งท้องแล้ว องค์ชายจึงเสนอว่าให้ทั้งคู่จัดงานแต่งพร้อมกับคู่เขาและพระเอก ที่คุกหลวงไทเฮามาพบเจ้าเด็กผี โดยเธอได้คุยกับนางเอกจึงได้รู้ความจริงว่าเจ้าเด็กผีอยู่เบื้องหลังการตายของฮ่องเต้องค์ก่อน ซึ่งคือลูกของไทเฮา โดยมันวางยาฮ่องเต้และโยนความผิดให้เจ้าราศีคนแบกงู ไทเฮาโกรธมากจึงตบหน้าเจ้าเด็กผี แต่มันไม่สำนึกและพูดจาหลอกล่อให้ไทเฮาบีบคอมัน เมื่อได้สัมผัสตัว วิญญาณร้ายจึงเข้าสิงไทเฮาแทน วันต่อมาพระเอกและนางเอกมาเข้าเฝ้าไทเฮาเรื่องงานอภิเษก นางเอกเริ่มสงสัยกับท่าทีที่เปลี่ยนไป แต่พระเอกกลับไม่สังเกตเห็น ด้านองค์ชายเขาคอยดูแลองค์หญิงจนเธอเริ่มหวั่นไหว ทำให้ช่วงเวลานี้ทั้งคู่ช่างมีความสุขนัก ด้านพระเอกเขาเรียกเจ้าราศีมาและประกาศว่าไทเฮาได้กำหนดวันแต่งงาน โดยเขาและองค์ชายจะจัดงานพร้อมกัน ท่านอู่จึงทูลว่าเขาและแม่ทัพจะยังไม่จัดงานแต่งแต่จะออกไปท่องเที่ยว เมื่อคลอดลูกเสร็จค่อยกลับมาทำพิธี วันต่อมาพวกเจ้าราศีเข้าประชุมเพื่อหารือเรื่องงานอภิเษกโดยองค์หญิงขอตามองค์ชายเข้ามาด้วยซึ่งพวกเจ้าราศีก็ต่างไม่พอใจเพราะกลัวว่าองค์หญิงจะมาสืบความลับแต่องค์ชายยืนยันว่าเธอคือคนของเขาและนางเอกยังช่วยพูดขอให้ให้โอกาสเธอส่วนพระเอกก็เห็นด้วยกับนางเอกองค์หญิงยังมอบพิษไข่มุกดำเพื่อแสดงความจริงใจ ทุกคนจึงยอมให้เธอเข้าประชุม คืนนั้นนางเอกเรียกองค์หญิงมาเธอบอกว่าให้ปล่อยวางความแค้นและเริ่มต้นใหม่กับองค์ชายนางเอกยังตกลงเป็นพี่น้องกับองค์หญิงทันใดนั้นมีคนร้ายปาลูกธนูมาองค์หญิงช่วยนางเอกไว้และวิ่งตามคนร้ายไป แต่กลับได้พบว่าคนร้ายก็คือไทเฮาที่โดนวิญญาณร้ายสิงร่างและวิญญาณร้ายก็คือวิญญาณราชครูซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแผนของแคว้นนายพรานโดยพวกมันส่งทั้งราชครูและองค์หญิงมา องค์หญิงขอร้องราชครูให้ปล่อยองค์ชายไปซึ่งราชครูก็ยอมตกลง ด้านพระเอกเมื่อรู้เรื่องคนร้ายจึงรีบมาหานางเอกซึ่งเขายังไม่ไว้ใจแคว้นนายพรานแต่นางเอกบอกว่าองค์หญิงเป็นคนช่วยเธอไว้ขอให้พระเอกให้โอกาสเธอ นางเอกยังบอกว่างานแต่งตามประเพณีมันเชยเกินไปเธอจึงขอจัดงานเองซึ่งพระเอกก็ตามใจเธอเช่นเคย ด้านองค์หญิงเธอรู้สึกกังวลใจจนองค์ชายสังเกตเห็นแต่เธอไม่ยอมพูดและชวนเขาไปจากวังหลวงซึ่งองค์ชายไม่เข้าใจแต่ก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะปกป้องเธอเธอได้แต่พูดในใจว่าสิ่งที่เธอกลัวคือปกป้องเขาไม่ได้และเขาจะเกลียดเธอทั้งสองนั่งเคียงกันภายใต้แสงจันทร์ราวกับว่านี่คงเป็นความสุขสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น เมื่อใกล้ถึงวันแต่งงานพระเอกให้ไปตามท่านอ๋องกับคุณหนูส่วนนางเอกรู้สึกได้ถึงรางร้ายแต่พระเอกรีบปลอบเพื่อไม่ให้เธอคิดมาก ด้านองค์หญิงนางสืบพิธีแต่งงานจากนางเอกและมารายงานราชครูว่าให้ลอบวางยาพิษในอาหารและสุราเพื่อทำให้คนล้มตายราชครูพอใจมากเพราะแคว้นนายพรานก็พร้อมซุ่มโจมตีองค์หญิงขอโอกาสให้เราเจ้าราศีมาสวามิภักดิ์ซึ่งราชครูไม่ยอมและต่อว่าที่นางใจอ่อนแต่มันสัญญาว่าจะไว้ชีวิตองค์ชายและให้องค์ชายแต่งงานกับองค์หญิง คืนนั้นนางเอกจัดงานสละโสดโดยมีคุณหนูมาร่วมงานด้วยแต่ท่านอ๋องไม่สบายจึงไม่มาร่วมงานทุกคนต่างหยอกล้อและดื่มฉลองกันอย่างมีความสุข หลังจากจบงานน้องธนูเดินกลับพร้อมใต้เท้าเมธและใต้เท้าพัดแต่เขานึกขึ้นได้ว่าจะนำของขวัญไปให้องค์หญิงเพื่อแสดงไมตรีเขาจึงให้ทุกคนกลับก่อนแล้วเขาจะตามไป ระหว่างทางน้องธนูบังเอิญได้ยินว่าแคว้นนายพรานได้วางยาพิษเพื่อโค่นล้มแคว้นจักรราศีเมื่อทำสำเร็จพวกมันจะโจมตีแคว้นยอดยุทธและแคว้นอื่นๆเพื่อครองแผ่นดินน้องธนูตกใจมากและจะรีบไปแจ้งข่าวแต่พวกมันกลับรู้ตัวและทำร้ายน้องธนู วันต่อมาซึ่งเป็นวันแต่งงานใต้เท้าเมธร้อนใจมากที่น้องธนูหายตัวไป ท่านอ๋องจึงให้ใต้เท้าพัดช่วยตามหาใต้เท้าพัดถามจากนกน้อยเมื่อได้เบาะแสทั้งคู่จึงรีบตามไป แต่เมื่อตามมาถึงกลับพบว่าน้องธนูถูกฆ่าตายแล้วใต้เท้าเมธเสียใจมากที่น้องรักต้องจากไปเมื่อท่านอ๋องตามมาเห็นเขาแค้นใจมากจึงรีบไปตามฆาตกร ที่งานอภิเษกสองเจ้าบ่าวมารับสองเจ้าสาวเพื่อเข้าพิธีถวายน้ำชาโดยประธานในพิธีก็คือไทเฮาที่ราชครูสิงห์อยู่ราชครูสบตากับองค์หญิงเพื่อให้เริ่มแผนการเมื่อถวายน้ำชาเสร็จองค์หญิงจึงแกล้งปวดท้องและขอตัวไป ส่วนใต้เท้าฝางมารายงานพระเอกว่าทัพใหญ่ของแคว้นนายพรานกำลังมาที่ชายแดนพระเอกจึงรีบให้ไปตรวจดู แต่ทั้งหมดนี้เป็นแผนการลวงเมื่อใต้เท้านำทัพมาก็กลับไม่พบใคร ด้านองค์หญิงเธอมารอแคว้นนายพรานแต่แม่ทัพและท่านอู๋บังเอิญผ่านมาพอดีซึ่งทุกคนต่างก็ทำดีกับเธอองค์หญิงละอายใจจึงสารภาพความจริงแต่ทันใดนั้นแคว้นนายพรานก็เข้ามาองค์หญิงให้ทั้งคู่รีบหนีเธอจะถ่วงเวลาไว้แต่พวกมันไม่ฟังและวิ่งตามทั้งคู่ไป องค์ชายที่แอบดูอยู่จึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อพวกมันตามมาทันแม่ทัพจึงต้องสู้เธอใช้พลังเสียงเพื่อจัดการคนร้ายแต่พวกมันต้านไว้ได้และใช้มีดแทงเธอท่านอูเห็นดังนั้นจึงเข้ารับมีดแทนเมื่อพวกมันจะแทงซ้ำแม่ทัพจึงเข้ารับมีดเองขณะนั้นมีเสียงคนเดินมาแคว้นนายพรานจึงรีบเข้าไปแอบแม่ทัพและท่านอูถูกแทงจนล้มลงพวกเขาจับมือและสิ้นใจตายไปพร้อมกันโดยที่ทั้งคู่ไม่มีโอกาสเห็นหน้าลูก เมื่อใต้เท้าเมธกับใต้เท้าพัดมาถึงพวกเขายิ่งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันใดนั้นพวกแคว้นนายพรานมันก็เล่นสกปรกพวกมันใช้ทีเผลอทำลายพวกใต้เท้าทั้งคู่ฝืนต่อสู้จนฆ่าเจ้าอ้วนได้แต่พวกเขาก็ถูกฆ่าจนตาย ทันใดนั้นท่านอ๋องก็มาถึงเขาแค้นใจมากจึงเข้าสู้กับคนร้ายและแล้วคนร้ายก็ถูกฆ่าตายแต่ก่อนตายมันบอกว่าพวกมันได้วางยาพิษไว้หมดแล้ว ด้านองค์ชายเขาเสียใจมากที่องค์หญิงหักหลังเขาอยากฆ่าเธอแต่ก็ทำไม่ลง องค์หญิงให้เขาออกไปเธอไม่อยากฆ่าเขาทันใดนั้นราชครูก็เข้ามา มันต่อว่าองค์หญิงที่ไม่ยอมฆ่าองค์ชายและจะฆ่าเธอแทนแต่องค์ชายเข้ามารับดาบไว้ราชครูแทงองค์ชายองค์หญิงจึงเข้าไปแทงมันองค์หญิงเสียใจมากเธอได้แต่ร้องไห้และชวนเขากลับทะเลทราย องค์หญิงบอกรักเขาแต่องค์ชายไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว ทันใดนั้นวิญญาณราชครูก็เข้าสิงองค์ชายมันแทงองค์หญิงจนเธอตายไปอีกคนจากนั้นมันก็ไปที่งานอภิเษก ที่งานอภิเษกผู้คนต่างล้มตายเพราะโดนวางยาพิษแต่ยกเว้นพระเอกที่ยังไม่ได้ดื่มขณะนั้นท่านอ๋องก็มาถึงเขารีบรายงานว่าทัพของแคว้นนายพรานกำลังบุกเข้ามาเมื่อท่านอ๋องเห็นเหตุการณ์จึงรีบไปหาคุณหนูเขาขอโทษเธอที่มาช้าไป แต่คุณหนูบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอแค่เขาอย่าให้เธอต้องรอนานแล้วคุณหนูก็สิ้นใจตายในอ้อมกอดชายที่รัก พระเอกและท่านอ๋องนำทัพสู้กับศัตรูขณะนั้นองค์ชายก็เข้ามาเขาใช้ดาบแทงพระเอกและจะฆ่าท่านอ๋องอีกคนแต่พระเอกก็รีบตามไปช่วยทั้งคู่พยายามเรียกองค์ชายองค์ชายได้สติและรีบบอกให้ฆ่าเขาซึ่งทั้งคู่ย่อมไม่กล้าลงมือพระเอกและท่านอ๋องจึงถูกองค์ชายฆ่าตายทันใดนั้นองค์ชายก็แยกร่างและฆ่าราชครูในร่างของตัวเองและสุดท้ายใต้เท้าฝางก็นำทัพมาวิญญาณราชครูจึงถอยทัพกลับไป เมื่อนางเอกมาถึงเธอเสียใจมากที่ผู้คนล้มตายเมื่อเห็นร่างพระเอกเธอรีบใช้พลังช่วยเขาจากนั้นเธอก็ช่วยองค์ชายและท่านอ๋อง เมื่อเผ่าคนแบกงูมาถึงนางเอกจึงสั่งให้ทุกคนช่วยชีวิตชาวบ้านผู้คนต่างฟื้นขึ้นแต่เผ่าคนแบกงูก็ต่างสลายไป นางเอกใช้พลังจนร่างกายใกล้สลายเธอร้องเพลงให้พระเอกฟังเป็นครั้งสุดท้ายพระเอกจูบลาเธอท่ามกลางฝนดาวตก เจ้าราศีที่ฟื้นขึ้นเฝ้ามองทั้งคู่ด้วยความเศร้าใจ แล้วแคว้นจักรราศีก็เหลือเพียง12ราศีนี่คงเป็นสาเหตุที่ในโลกนี้ไม่มีราศีคนแบกงู เมื่อโชคชะตาผ่านพ้นไป วิญญาณนางเอกจึงกลับมาโลกปัจจุบันโดยเธออยู่ที่เดิมที่เคยเกิดอุบัติเหตุผู้คนต่างรุมล้อมและรีบมาช่วยเธอ เธอได้แต่ถามตัวเองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ความฝันหรือเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ว่ายังไงเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นความทรงจำที่อยู่ในใจเธอ คืนนั้นนางเอกดื่มจนเมาและร้องไห้คิดถึงพระเอกเธอพยายามร่าเริงแต่ภายในใจกลับยิ่งเจ็บปวด ขณะนั้นในข่าวรายงานว่ากลุ่มดาวคนแบกงูจะโคจรเข้าใกล้โลกซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายร้อยปีทำให้ผู้คนต่างไปดูที่ภูเขาเมื่อนางเอกได้ฟังจึงรีบไปที่ภูเขาขณะเดินทางเธอเห็นพระเอกยืนอยู่เธอจึงรีบให้หยุดรถแต่เมื่อมาถึงเธอกลับไม่พบใครนางเอกนึกถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะย้อนอดีตผู้ชายที่ชนเธอก็คือท่านอ๋องส่วนคนขับแท็กซี่ก็คือแม่ทัพและจักรยานที่ตัดหน้าก็คือองค์ชายเธอเริ่มแปลกใจที่ทุกคนมีตัวตนเหมือนกับว่าทุกคนพาเธอย้อนอดีตให้เธอจำเหตุการณ์ได้ เมื่อมาถึงภูเขาเธอก็ได้เจอกับพระเอก เธอต่อว่าเขาที่ปล่อยให้รอนานและรีบเข้าไปกอด แต่นางเอกต้องผิดหวัง เพราะเขาคือเจียเฉิงไม่ใช่ไข่มังกรของเธอ ทันใดนั้นพระเอกตัวจริงก็พูดว่า เธอจำได้ไหม ถ้าพูดชื่อชายอื่นต่อหน้าเขา เขาจะลงโทษเธอ เมื่อนางเอกหันไปก็ได้พบกับพระเอก เธอดีใจมากและรีบวิ่งไปกอดเขา ทั้งคู่ดูดาวด้วยกันอย่างมีความสุข และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง นางเอกและพระเอกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ต้องขอบคุณดวงดาวที่นำพาให้เจอกัน และขอบคุณโชคชะตาที่สร้างความผูกพัน จบลงแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ Oh My Emperor ฮ่องเต้ที่รัก เรื่องนี้แอดแนะนำเลยนะคะ ขายฮาอย่างเดียวไม่มีอะไรมากั้น และถ้าชอบการสปอยของแอด อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ